เราจะมาทำการทดลองผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ก็คือ Beta Oil นำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Beta Oil ใส่ลงไปในบีกเกอร์ที่ 3 ซึ่งบีกเกอร์ตัวนี้นะเป็นบีกเกอร์ควบคุม ซึ่งจะไม่มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Beta Oil แต่บีกเกอร์นี้จะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Beta Oil ใส่ลงไป เปรียบเสมือนว่านายกอไก่ไม่ได้ทานอาหารเสริม Beta Oil นายขอไข่มีการทานอาหารเสริม Beta Oil บีกเกอร์ที่ไม่ได้มีส่วนผสมของตัว Beta Oil ก็จะแข็งตัวเป็นแผ่นแบบนี้เลยบีกเกอร์ที่มีส่วนผสมของ Beta Oil ก็จะไม่แข็งตัวเป็นหยดติ่งๆอย่างนี้เลย ก็จะไม่เป็นก้อน แสดงว่าในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Beta Oil เนี่ยจะมีสารสำคัญที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของการจัดการไขมันที่ไม่ดีได้
วันละเม็ดมันไม่ปวดหัว
วันละเม็ดเวียนหัวหน้ามืดวูบเนี่ยหายไป
วิตามินตัวนี้ดีมาก ไม่มีเวียนหัวความดันลดลง
เม็ดเดียวดีมากเลยครับ
1 เม็ดแล้วได้เห็นผลจริงๆค่ะความดันลดลงก็ไม่ทานยาพวกไขมันที่หมอให้แล้วก็ทานตัวนี้แทน
ไม่ต้องเชื่อรีวิวที่ไหนที่โฆษณาอยู่ ไม่ต้องเชื่อผมที่พูด ไม่ต้องเชื่อรางวัลที่ได้รับนะครับ แต่คุณทดสอบด้วยตัวคุณเองครับ ทุกอย่างมีการออกสื่อมีการทำสื่อ ดังนั้นผมไม่ได้มาตีหัวพี่ และได้กำไรเงินแค่นี้แล้วกลับไป ผมตั้งใจจะให้พี่เห็นผลลัพธ์จริง ๆ ถ้าไม่ดีเอาเงินมาคืน ผมคืนทุกบาททุกสตางค์